สวัสดีครับ พอเวลาเลิกงานแล้วนะครับ เรามาอัดจาระบี เผื่อไว้พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เรามาแบก ไม่ต้องมาอักแล้วนะครับ อักให้แน่นเลยนะครับ นี่ พอเวลาเต็งแล้วเอาอย่างอื่นต่อนะครับ โอเค เราอักทิ้งไว้ตอนเย็น พรุ่งนี้เรามา ไม่ต้องเปลี่ยนผ้าอะไรนะครับ เรามาขัดได้เลยตอนเช้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่มาอัดจาระบีตอนเย็นนะครับ เพื่อพรุ่งนี้เรามาไม่ต้องอัก ขึ้นขัดได้เลย สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ